เรื่องกรวยข้อสุดท้าย ทวีพรต้องการทำกรวยสังกะสีที่มีความจุ 297 ลูกบาศก์เซนติเมตร กรวยสูง 14 เซนติเมตร ถามว่าเขาจะต้องตัดสังกะสีจากแผ่นสังกะสีรูปวงกลมที่มีรัศมียาวกี่เซนติเมตร และสามารถทำกรวยจากแผ่นวงกลมนี้ได้อย่างมากกี่อัน ข้อนี้ดูเหมือนจะต้องใช้จินตนาการสูงหน่อย เรามาดูกัน สรุปแล้วคืออะไร ทวีพรต้องการกรวยสังกะสีที่มีความจุ 297 ลูกบาศก์ โดยที่กรวยเนี้ยสูง 14 เซนติเมตร แต่สิ่งที่เขามีคือ เขามีวงกลม รัศมีเท่าไหร่ไม่รู้ คือสิ่งที่เขาต้องการหารัศมียาวเท่าไหร่ และสามารถทำกรวยจากวงกลมเนี้ยได้กี่อัน คือในวงกลมเนี้ยเขาจะตัดออกมาเป็นชิ้นส่วน นึกออกไหม เห็นไหม เขาจะตัดมันออกมาเป็นชิ้นส่วนหนึ่งชิ้น เพื่อมาม้วนเป็นกรวย ชึบชึบชึบ โดยที่รัศมีของวงกลมในตอนแรกที่มี มันจะกลายมาเป็น สูงเอียงของกรวย ถูกปะ เพราะฉะนั้นเราแทนอันนี้ด้วย L แทนรัศมีของวงกลมด้วย L รัศมีจะยาว L เซนติเมตร เดี๋ยวค่อยหา และสามารถทำได้กี่อัน เรามาดูกันก่อนว่า กรวยอันนี้เนี่ย สูง 14 เซนติเมตร คือสูงตรง 14 เซนติเมตร มีรัศมีที่ฐานเท่าไหร่ไม่รู้ และมีสูงเอียงเท่าไหร่ก็ไม่รู้ การที่เราจะหาสูงเอียงได้ เราจะต้องรู้รัศมีก่อนถูกปะ เพื่อที่เราจะได้ทำพีทาโกรัสหา ด้วยความสัมพันธ์นี้ 14 ยกกำลังสองบวก r ยกกำลังสองจะได้เท่ากับ L ยกกำลังสองจากทฤษฎีบทของพีทาโกรัส แต่ว่าเราจะต้องหา r ก่อนถึงจะรู้ L แต่ข้อมูลอีกอันนึงที่เรามีก็คือกรวยสังกะสีนี้มีความจุ 297 ลูกบาศก์เซนติเมตร ซึ่งความจุของกรวย ปริมาตรของกรวย จะได้จากการเอา 1 ส่วน 3 คูณกับพื้นที่ฐาน คือพาย r กำลังสอง และคูณกับส่วนสูงตรงคือ 14 เราก็จะได้ค่า r จากสมการนี้ ค่า r มีค่าเท่าไหร่ ย้าย 3 ไปคูณย้าย 14 ลงมาหาร r กำลังสองมีค่าเท่ากับ 297 คูณ 3 หารด้วย 14 แล้วก็ย้ายพายลงมาหารอีกตัวหนึ่ง เราแทนค่าพายด้วย22ส่วน7 22อยู่นี่ส่วนด้วย7ย้าย7ขึ้นไปไว้ข้างบนซะ โอเคปะ7หาร14ได้2 11หาร22ได้2หาร297ได้27และ เพราะฉะนั้น r กำลังสองเนี่ยเท่ากับ27คูณ3ส่วนด้วย2คูณ2เพราะฉะนั้น r ตัวเดียว27เกิดจาก3คูณกับ9จับ3กับ3กลายเป็น9คูณ9นี่ไง3ตัวนี้คูณกับ3ตัวนี้กลายเป็น9และ9อีกตัวหนึ่งส่วนด้วย2คูณ2เพราะฉะนั้นถอดรูทออกมา r เท่ากับ9ส่วน2หน่วยเป็นอะไรเซนติเมตร เมื่อเราได้ว่า r เท่ากับ9ส่วน2เซนติเมตรแล้วเราก็จะสามารถหา l ได้ถูกไหม14ยกกำลัง2คือ196บวกกับ9ส่วน2ทั้งหมดยกกำลัง2คือ81ส่วน4 l เท่ากับ square root ของก้อนนี้ ได้เท่าไหร่ คอรนอเอา4คูณ4 6 24ทด2 4 9 36บวก2เป็น38 4 1 4บวก3เป็น7บวกกับ81ส่วนด้วย4ส่วนบนเท่ากับ865หารด้วย4 865เนี่ยถอดรูทได้ไหมเอ่ย ทดสิ865เกิดจากอะไรคูณกันบ้างเอา5มาหาร5 1 5ทด3 5 7 35ทด1 5 3 15 173อะไรหารลงไหม19หารลงไหมเอ่ย ไม่ได้ไม่ได้ อ่ะเดี๋ยวนะ เราบวกถูกหรือเปล่า4 6 24ทด2 4 9 36เป็น38 4 1 4บวก3เป็น7บวกกับ81ได้865โอเค เราถอดนี่ไม่ได้แล้วแหละ ได้5รูท5ส่วน2โอเคเราจะติดอันนี้ไว้ในรูทแล้วกัน เราถอดรูทก้อนนี้ ได้เท่ากับ รูท865 4อันนี้เกิดจาก2คูณ2เพราะฉะนั้นดึง2ออกมาตัวเดียวพอ สูงเอียงเท่ากับ1รูท865ส่วน2 สูงเอียงซึ่งเกิดจากรัศมีของวงกลม โอเคนะ แล้วการที่เราจะหาว่ากรวยเนี้ยจะทำได้อย่างมากกี่อันด้วยแผ่นวงกลมแผ่นเดียว เราจะหาได้ด้วยการทำยังไงดี เห็นความสัมพันธ์ไหม กรวยหนึ่งอันเกิดจากวงกลม สิ่งที่สัมพันธ์กันคือพื้นที่ผิวของกรวยกับพื้นที่ของวงกลมถูกไหม เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากรู้ว่าวงกลมเนี้ยจะสามารถทำกรวยได้กี่อัน เราจะ เอาพื้นที่ของวงกลมหารด้วยพื้นที่ของกรวย พื้นที่ของวงกลม สูตรมันว่ายังไง พาย 2 พาย r ถูกไหม2 พาย r ซึ่ง r ของมันคือ l นะ รัศมีของมันคือ l พื้นที่ของกรวย พื้นที่ผิวข้างของกรวยเกิดจาก พาย r l ถูกปะ l ตัด l พายตัดพาย เพราะฉะนั้น มันคือ2ส่วน r เท่า r คือ9ส่วน2 9ส่วน2เอา2ขึ้นไปคูณข้างบนกลายเป็น4ส่วน9 4ส่วน9เนี่ย มันคือ ไม่ถึง1แผ่น โอเคขอโทษเมื่อกี้นี้ คำถามข้อที่2ของโจทย์เนี่ยเขาถามว่าเราสามารถทำกรวยจากแผ่นวงกลมนี้ได้อย่างมากกี่อันไอ้แผ่นวงกลมนี้เนี่ย ที่เรามาทำเป็นกรวยเดี๋ยวนะ อันนี้คือสูงเอียงของกรวยถูกปะ มันคือรัศมีของวงกลม เพราะฉะนั้น พื้นที่ผิวข้างของกรวย1อันจะมาจาก ส่วนหนึ่งพื้นที่ส่วนหนึ่งของวงกลม เพราะฉะนั้นถามว่าถ้าทำกรวยได้กี่ ถ้าถามว่าเราจะทำกรวยได้กี่อันเราจะเอาพื้นที่ของวงกลมทั้งแผ่น หารด้วยพื้นที่ผิว ข้าง ของกรวย โอเคไหมเพราะกรวยหนึ่งอันเนี่ยพื้นที่ผิวข้างของมันน่ะเป็นตัวกำหนด ถูกปะพื้นที่ผิวข้างของกรวยเป็นตัวกำหนดว่าจะทำกรวยได้กี่อันจากกระดาษที่มีเพราะฉะนั้นเราก็เลยเอาพื้นที่ผิวทั้งหมดที่จะสามารถเอามาทำกรวยได้เนี่ยหารด้วยพื้นที่ผิวที่จะต้องใช้ต่อกรวย1ชิ้น เพราะฉะนั้นเราก็เลยเอาพื้นที่ของวงกลมหารด้วยพื้นที่ผิวข้างของกรวยซึ่งพื้นที่ของวงกลมเนี้ยสูตรมันคือ pi r กำลังสองซึ่ง r ของวงกลมข้อนี้เราใช้ l ในขณะที่พื้นที่ผิวข้างของกรวยคือ pi r ของกรวยแล้วก็ l ของกรวย pi l กำลังสองพอ pi r กำลังสอง pi ตัด pi หายไป l ข้างบนมีอยู่2ตัวคูณกันข้างล่างมีอยู่ตัวหนึ่งก็ตัดกันไปเหลือแค่ l ตัวเดียว เพราะฉะนั้นเราเหลือแค่ l ส่วน r L คือเท่าไหร่เอ่ยเมื่อกี้ที่เราหาไว้ เมื่อกี้เราหา L ไว้ได้เท่าไหร่เมื่อกี้เราหา L ได้ รูท865ส่วน2ถูกไหม ส่วน L นี่ R นี่ R อันนี้คือ L หารด้วย R R คือ9ส่วน2เพราะฉะนั้น1ส่วน R คือ2ส่วน9ข้อนี้ คือรูท865ส่วนด้วย9คำถามคือแล้วมันคือกี่ชิ้นล่ะ มีปัญหาอีกกี่ชิ้น865เนี่ยเราประมาณคร่าวๆได้ไหมว่ามันคือเท่าไหร่865ถ้า30คูณกับ30มันจะกลายเป็น900ซึ่งเกิน865โอเคปะเพราะฉะนั้นเราลองเอา29คูณ29ลองคูณดู ถ้าเอา29คูณ29มันจะได้841ไม่เกินแสดงว่า ไอ้รูท865อันเนี้ยมันคือประมาณ29กว่า หารด้วย9ก็จะประมาณได้ว่า เท่ากับเท่าไหร่ เท่าไหร่9 3 27ไม่ถึง30ใช่ไหม9 4 36ไม่ถึง4อ่ะ 3 จุดกว่าๆการที่ทำได้3จุดกว่าๆชิ้น แปลว่าอันเนี้ยเป็นเศษถูกไหม เป็นเศษของชิ้นไม่สนไม่นับเป็น1ชิ้นเราทำได้ทั้งหมด3ชิ้นเป็นอย่างมาก โอเคปะสรุปแล้วก็คือเราทำได้อย่างมากสุด3ชิ้น อันนี้คือคำตอบของคำถามอันที่2เราสามารถทำกรวย จากแผ่นวงกลมนี้ได้อย่างมาก3อันเท่านั้นเอง ข้อนี้เลขไม่สวยเลยดูสิติดรูทก้อนเบอร์เริ่ม แต่เราสามารถประมาณได้ไง865เนี่ยมันใกล้เคียงกับ900ซึ่งเรารู้ว่า900เกิดจาก30คูณ30แต่มันเกินไงเราก็เลยลองลดลงมา1 29คูณ29บังเอิญว่ามันไม่ถึงพอดีแสดงว่า ไอ้รูทก้อนนี้เนี่ย มันจะต้องอยู่ระหว่าง29กับ30ซึ่งก็คือน่าจะเป็นประมาณ29กว่าๆหารด้วย9จะได้3จุดกว่าๆก็แปลว่าเราสามารถสร้างกรวยจากวงกลมแผ่นนี้ได้อย่างมากที่สุดแค่3ชิ้นเท่านั้นที่เหลือจะกลายเป็นเศษเศษเราไม่สามารถทำเป็นกรวยได้อีกนึกออกปะ โอเค จบนะจ๊ะ